สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ใน อี พี สอง สำหรับ Pairinjoo Gurulove เมื่อวานนี้เราก็ได้เกริ่นนำไปแล้ว แล้วเราก็ได้พูดถึงแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการที่ได้คำปรึกษากับเพื่อนไปแล้วนะคะ แล้วก็ยังขอยังขอย้ำเหมือนเดิมนะคะ ว่าไพลินเนี่ยอยากจะเป็นสื่อกลางในการที่จะช่วยรับฟังปัญหาของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หรือใครก็ตามที่มีปัญหา ก็สามารถที่จะ พูดคุยกันได้นะคะ แต่สำหรับวันนี้ที่ไพลินเตรียมมาเนี่ยก็จะเป็นการแชร์ประสบการณ์อีก เคสหนึ่งเหมือนกันนะคะสำหรับเพื่อนของไพลินเหมือนกันนะคะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยละกัน ก็จะขอเล่าเลยละกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะพูดถึงเรื่องของเพื่อนของไพลินเองนะคะ เพื่อนคนนี้ ก็คือชื่อว่าบอนะคะ เหมือนเดิมนะคะ คือจะเรียกเป็นชื่อตัวย่อนะคะ โดยที่เรา ใช้ชื่อที่เป็นอักษรย่อทั้งนั้นเลยนะคะ สำหรับบอนะคะ อันนี้ก็ต้องขอเริ่มเล่าก่อนนะคะ บอเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันนะคะ ตั้งแต่เรียนจบมาปุ๊บบอเนี่ยชีวิตรักของบอเนี่ยบอก็มีแฟนนะคะ แฟนเนี่ย พี่ผู้ชายที่เป็นแฟนของบอ ก็คือ รักบอมาก สนิทกันมาก แล้วก็เป็นผู้ชายเนี่ยเป็นคนดีมาก ผู้ชายเนี่ยเป็นคนที่กินเจนะคะ ก็คือไม่ทานเนื้อสัตว์เลยนะคะ ก็คือคบกันมาเนี่ยทุกคนก็รู้ว่าสองคนเนี้ยคบกันเหมือนเดิมนะคะ อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ตลอด แล้วก็ สนิทกันมาก คบกันประมาณสามปี จนถึงขั้นที่เรียกว่าผู้ใหญ่เนี่ยเอาดวงเนี่ยไปผูกกันละ สองคนเนี้ยก็คือมีแผนว่าจะแต่งงานกัน อันนี้หลังจากที่เอาดวงไปผูกกันแล้วเนี่ย ผู้ใหญ่ก็บอกมาแล้วบอกว่าเนี่ยดวงเนี่ยเข้ากันมาก แล้วก็เพื่อนเนี่ยก็คือเพื่อนบอยเนี่ยเป็นคนที่ส่งเสริมสามีโน่นนั่นนี่ ก็คือดูแล้วเนี่ย คิดว่ายังไงก็ต้องได้แต่งกันแน่ ก็เรื่องนี้ก็คือผ่านไปไม่นานหลังจากที่เขาไปดูดวงอะไรกันเรียบร้อยแล้วผูกดวงกันเสร็จสรรพแล้ว ก็ไม่ถึงได้ไม่ถึงได้เดือนกว่าๆนี่แหละค่ะ จู่ๆผู้ชายเนี่ยก็มาบอกเลิกกระทันหัน ก็คือตอนนั้นเขาเรียกว่า เพื่อนบอยนี่ก็คือเสียเสียเสียใจมากนึกออกไหมคะเพราะว่า ไม่แทบจะไม่รู้สาเหตุเลยจู่ๆก็ไม่ได้ติดต่อด้วยแล้วก็คือทิ้งหายไปเลย และสมัยนั้นเนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะคะก็นานแล้วล่ะค่ะก็คือสิบ สิบ สิบกว่าปีละสิบกว่าปีบวกๆละช่วงนั้นก็คือยังไม่มีโทรศัพท์มือถือก็ต้องโทรศัพท์ไปที่บ้านกันอย่างเดียว ก็ไม่ได้มีการ ส่งข้อความหรือไม่มีอะไรเลย ก็ได้คุยบ้างไม่ได้คุยบ้างเขาก็หลีกเลี่ยงมาตลอด โดยที่ตอนนั้นแต่สุดท้ายเนี่ยก็คือบอยเนี่ยก็ได้ถามเหตุผลเขาซึ่งพี่เขาก็ตอบแค่ว่า ไอ้ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย สาเหตุก็คือที่เลิกเพราะว่าบอเนี่ยไม่กินเจ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ตอนนั้นจริงๆแล้วบอเนี่ยก็พยายามจะบอกกับพี่เขาไปว่า ถ้าจะให้กินเจตลอดชีวิตนี่ก็กินได้เหมือนพี่เขา แต่ประเด็นก็คือพี่เขาไม่ได้บอกมาก่อนเลยว่าจะให้ปรับปรุงเรื่องนี้ จู่ๆก็คือบอกเลิกเลย แล้วพอมาบอกเหตุผลปุ๊บ หลังจากวันที่บอกเหตุผลปุ๊บ พี่เขาก็ออกไปจากชีวิตของบอเลย ก็คือไม่ติดต่อมาเลย แล้วก็ หายไปจากชีวิตเลย ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นช่วงที่เพื่อนเนี่ยเสียใจอย่างหนักมาก ก็คืออกหักแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ ก็เรียกได้ว่าพอมองไปที่บันไดปุ๊บ หรือที่หน้าต่างปุ๊บ ก็ร้องไห้ ก็คิดที่จะกระโดดตึก ก็คือพูดมาตลอด ทำให้ตัวเองเนี่ยไพลินกับเพื่อนอีกคนนึงเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นรูมเมทกันเนี่ย ก็ต้องคอยดูแล ไม่ให้คลาดสายตาเลย แล้วไพลินเนี่ยก็อยู่กับเพื่อนตลอด แล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนตลอด ก็พยายามจะบอกกับเพื่อนบอว่าเนี่ยตอนเนี้ย ตอนหมายถึงตอนที่อกหักคราวนั้นเนี่ยนะคะ ก็คือมันเป็นช่วงชีวิตที่ เราเนี่ยเหมือนความมืดมิด มันมืดมาก ยังไม่เห็นแสงสว่าง แต่บอเนี่ยต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้ ค่อยๆเดินออกไป คลำทางไปเรื่อยๆ ถ้าเราเห็นทางสว่างเมื่อไหร่เนี่ย ชีวิตเราก็จะพบกับจุดนั้น ซึ่ง ต่อมาเนี่ยบอเนี่ยก็ได้พบกับพบรักกับ คนใหม่ นึกออกไหมคะ ซึ่ง บอเนี่ยก็ถือว่าโชคดีมากที่ได้แต่งงานกับคนใหม่ แล้วก็มีครอบครัวที่น่ารัก มีลูกอะไรต่อมา ถึงขนาดว่าต้องขอย้ำว่าในเคสเนี่ย ถึงขนาดว่าแม่ของ อดีตคนรักของบอเนี่ย ถึงขนาดพูดเลยว่าลูกชายตัวเองเนี่ยไม่มีวาสนา ก็คือบังเอิญว่าได้ไปรู้มานะคะ หลังจากนั้นมาเนี่ย เคสของบอเนี่ยทำให้เรารู้เลยว่าจริงๆอ่ะการคิดสั้นมันเป็นยังไง คือถ้าบอจบชีวิตตั้งแต่วันนั้น ก็คือตอนที่คิดสั้น ตอนที่ อกหักที่โดนบอกเลิก บอก็จะไม่พบไม่ได้มาพบกับความสุข ทุกๆอย่างในปัจจุบันนี้ ซึ่งตรงนั้นแหละ มันทำให้กลายเป็นว่า มันเป็นเคสที่หลังจากนั้นมาเนี่ย พอเวลาน้องๆที่ทำงานเดียวกัน มีปัญหาหรืออกหัก หรือแม้กระทั่งโดนบอกเลิกกระทันหัน หรืออะไรก็ตาม เราก็มักจะยก เคสของพี่บอเนี่ย หรือหรือเพื่อนบอเนี่ย ให้กับน้องๆ รู้ว่าเนี่ย ทุกคนถ้าเรามีปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆ เราก็ต้องคิดก่อนเลยนะคะ มันไม่อยู่กับเรานาน เพราะฉะนั้นเนี่ย พอสุดท้ายพอมันผ่านไปได้เนี่ย เราก็จะพบกับความสุข เพราะฉะนั้นเนี่ย อยากจะให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนเหมือนกันนะคะ คือ ทุกๆคนพอมีปัญหา ถ้าเราปรึกษาใครไม่ได้ ก็ขอฝากไว้ด้วยเลยสำหรับ Pairinjoo Gurulove นะคะ ซึ่งตรงนี้ยินดีมาก ที่จะ ถือว่าเป็นกำลังกำลังใจส่วนหนึ่งที่อยากจะให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ และตอนนี้ก็ วันนี้ก็ถือว่า ได้เวลาพอสมควรละคิดว่าจะไม่กวนเวลาเพื่อนๆนานนะคะจะได้เวลาเพื่อนๆได้พักผ่อนกันต่อไปนะคะ แต่ยังไงถ้าเพื่อนๆติดตาม Pairinjoo Gurulove ใน YouTube แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากที่จะถนัดไปดูใน Facebook ก็ไปดูได้ก็แฟนเพจชื่อเดียวกันเลยนะคะ Pairinjoo Gurulove มีอะไรจะฝากมาจะคอมเมนต์อะไรกันมาก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ และยังไงเราก็พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ อ่าไม่วันพรุ่งนี้ก็วันต่อๆไปเหมือนเดิมนะคะในวันนี้ก็ขอลาตรีสวัสดิ์ทุกๆท่านขอให้โชคดีนอนหลับอย่างมีความสุขนะคะ ถ้าไงวันนี้ก็ขอสวัสดีก่อนนะคะราตรีสวัสดิ์นะคะสวัสดีค่ะ